ดูอันใหม่ดูมันเป็นไงก็
เปลวเทียนละลาย ละลายแพ่ง ยังเปล่งแสงอันอำไพ ชีวิตนี้ มลายไปเหลืออะไรไว้ในโลกา เพียงสองพันหกร้อยกว่าปีพ่อจุด ใกล้สิ้นสุดนับแสงลงแล้วหนา หากหมู่เจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับรับคัมภีร์
ทับคัมภีร์มันนึก
แสง แสงเทียนส่องสองพันปีที่พ่อจุด ใกล้สิ้นสุดดับแสงลงแล้วหนา เอา
เจ้าไห้จิแม่ เจ้าไห้จิแม่ ฮะ
เดือดว่าเป็นจังซี่เหรอ
เฮ้ยไห้พนาสู ซึ่งในรถพระธรรมจ้า เขาไห้เขาว่าหัวได้แม่น้ำตาไห้น้ำตาไหลได้แล้วเนี่ย ฮะ
แล้วก็ยังไงวะ
เขาอยากไห้ว่าตีซึ่งไร มันจะของเสียล้าโลกนี่ไปแล้วหรือ ฮะ แม่ตัวไห้ เขาเอื้อนไห้ดอกแม่เขาเอื้อนหัวแล้วน่ะนะเจ้าเสียเอาอย่างแท้ ฮะ เอาต่อดู
แสงเทียนอันตะกี้คือว่าได้ม่วนใช่ไหมอันนี้คือว่าบ่ม่วน
เฮ้ยเสียน้ำตาด่วนๆพี่น้องเบิ่งน้ำกัน หืม
แสงเทียนสอง สองพันปี คำที่เปิด อันตะกี้ว่าม่วนม่วนนะ
เดี๋ยวเจ้าท้องเพลงนี่เตี๋ยเจ้าร้องอันบอกเติมร้านนี่ม่วนเตี๋ย
โอ้กับยามไปเข้าศีลมันพากันร้องเนาะ
เตี๋ย ฮอดใส่แล้ว
แสงทวนส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด
โอ้
ท่องไม่ได้หรอกน้ำตาออก
น้ำตาออก มันเจ้าชิตายเหรอหรือสาแม่ ฮะ แม่นแท้วะ สิลาโลกแล้วบ่นะมีลูกหลานจำศีลต่อบ่เนาะ โอ
แสง้เทียนส่อง สองพันปี ที่พ่อจุด ไม่สิ้นสุด ดับแสงลงหรอกหนา หากพวกเรา มี ทานศีลภาวนา ยังเจิดจ้าแสงเทียนอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่องสองพันปีคัมภีร์เปิด จงตื่นเถิดมาฟังธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ชูชี้ที่ทุกตอน อย่ามัวนอนหลับไหลทั้งใจกาย
อย่ามัวนอนหลับไหลทั้งใจกายตะกี้ม่วนติ
โอ้ แต่กี้ว่าม่วนม่วนนะ
เดี๋ยวตะกี้เว้ยตะกี้เจ้ากับผู้งามปานนางฟ้าพุ่นเหรอเว้ย <laughs> เดี๋ยวนี้เหี่ยวขึ้นหยังก็บ่รู้พี่น้องเบิ่งซอยกัน <laughs> ลองมือแล้วบ่กล้าแงกระจกแล้วว่า
ขอแผ่เมตตา
เดี๋ยวย่านผีหลอกว่าซั่นแล้วว่า
ดวงสัตว์
ย่านเจ้าของว่าซั่น
ทั้งปวงมี นานา สัตว์ปีกบินบนฟ้า องค์ฟ้า แม่น้ำริน